เคยเจอคนมากมายแต่ไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ คล้ายๆมีอะไรซ่อนอยู่ในตาคู่นั้น บางอย่างที่ฉันก็ไม่เข้าใจ มันบอกเมื่อเธอมองฉัน มันฟ้องว่ามีความลับข้างในสายตา
ทำไมคะคุณจิตรี
ฉันอยาก
นุชไม่เข้าใจอะค่ะทำไมคุณพ่อท่านถึงเสียชีวิตกะทันหันแบบนี้ล่ะคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยท่านก็ดูสุขภาพแข็งแรงดีอะค่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าที่ฉันเรียกตัวเธอมาวันนี้ก็เพราะเรื่องพินัยกรรมของพ่อเธอเนี่ยแหละ เธอรู้ไหมว่าพ่อของเธอเนี่ยได้ยกทรัพย์สมบัติทุกอย่างให้ฉันทั้งหมดแล้ว รวมถึงบ้านที่เธออยู่ด้วย ฉันก็ได้ขายทิ้งไปหมดแล้วนะอ๋อแต่ฉันก็ยังใจดีนะเหลือทรัพย์สมบัติเอาไว้ให้เธออยู่หนึ่งชิ้นด้วยนะ อ่ะออกไป
เนี่ยเหรอสมบัติ ฮังตู่ ฮังตู่ ฮังตู่ฉันเชื่อว่ามันต้องมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลแน่เลย ฉันต้องไปตามหาพินัยกรรมให้ได้เป็นกำลังใจให้นุชด้วยนะฮังตู่
ทำไมคุณแม่ต้องห้ามผมคบกับเจนด้วยล่ะครับ
ก็เพราะว่าแม่ผู้หญิงคนนี้แม่ไม่เคยเห็นว่าเขาจะดูแลสารทุกข์สุขดิบลูกเลยไหนจะอีกอย่างนะพี่สาวเขาอะยายจิตรีอะดาราหนังโป๊แบบนั้นนะแม่ไม่เอาด้วยหรอกนะ
แม่คะทำไมมาว่าเจนกับพี่สาวเจนแบบนี้นะคะ
แต่เจนคือผู้หญิงที่ผมรักนะครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวแม่จะแนะนำให้หนูรู้จักกับลูกสาวเพื่อนสนิทของแม่เองหนูพัชชา นี่จ้ะหนูพัชชา
สวัสดีค่ะพี่ปัทวี
ตัวอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
ทันนุชจะทำยังไงดีอะตอนนี้นุชมีความรู้สึกว่านุชกำลังถูกตามล่าแล้วเขาจะฆ่านุชทำไมอะ
นุชอย่ากลัวไปเลยนะเดี๋ยวทันจะช่วยนุชเองเอาเป็นว่าตอนนี้เรามาหาวิธีแล้วก็สืบให้รู้ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อย่างนี้ดีไหมอะทันคือตอนนี้นุชคิดออกแล้วเดี๋ยวนุชเนี่ยจะปลอมตัวแล้วก็เข้าไปทำงานที่บ้านคุณพ่อในช่วงที่ทำงานเนี่ยเดี๋ยวนุชจะตามหาพินัยกรรมด้วยทันว่าดีไหม
งั้นดีเลยเดี๋ยวทันจะช่วยนุชเองแต่ตอนนี้เนี่ยทันสืบรู้มาว่าคุณจิตรีอ่ะเขาได้ขายบ้านให้กับคนที่ชื่อปัทวีไปแล้วนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวทันจะช่วยให้นุชเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นแต่นุชต้องเปลี่ยนชื่อก่อนเอาเป็นว่าชื่ออนุชาละกันแล้วทันจะเรียกนุชสั้นๆว่าในอู๊ดดีไหม
ดีดีดีนุชเห็นด้วยถ้างั้นเดี๋ยวนุชไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก่อนนะแล้วก็จะได้เข้าไปทำงานที่บ้านคุณพ่อนะขอบคุณท่านมาก
ได้เลย ได้เลย
พี่ทันครับ
เฮ้ยนุช ทำไมเหมือนผู้ชายอย่างนี้อ่ะงั้นก็เป็นอู๊ดได้สบายเลยดิแต่ว่าพี่ว่า
ไหนล่ะ
มันดูขาวขึ้นผิดหูผิดตานะ
เจอแล้วคุณปัทวี
เหรอจริงด้วย
พินัยกรรม AIS
แล้วในพินัยกรรมเขียนไว้ว่ายังไงบ้างล่ะ
เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าขณะที่เขียนพินัยกรรมฉบับนี้ข้าพเจ้ามีสติสัมปชัญญะโดยสมบูรณ์ โดยขอให้ทุกคนปฏิบัติตามพินัยกรรมนี้ ในวันที่ 31 สิงหาคม 53 จะมีการเปิดบริการ MNP สิ่งที่ AIS ต้องการให้เกิดก็คือมีการย้ายเข้า AIS มากกว่าการย้ายออกจาก AIS หรือ Port In มากกว่า Port Out ซึ่งเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่ต้องช่วยกันและปฏิบัติตามนะ แล้วเราจะทำยังไงดีล่ะคุณปัทวี
ง่ายมากเลยอู๊ดเดี๋ยวคอยฟังคำแนะนำของเราแล้วกัน อันดับแรกเราต้อง courtesy service ลูกค้า
อ๋อ ก็คือการที่เราต้องช่วยกันดูแลสารทุกข์สุขดิบของลูกค้าเพื่อให้ทำให้ลูกค้าเนี่ยพึงพอใจมากที่สุด
อืม
ถูกต้องแล้วครับ
อืม
เช่นโปรโมชั่น N หรือการดูแลครอบครองปัญหาของลูกค้าเมื่อลูกค้าพบปัญหา
คุณปัทวีพูดถูกแล้วนะครับ แต่ยังไม่เพียงพอนะ เรายังต้องคอยสังเกตข้อมูลของลูกค้าเพิ่มเติมด้วย หากพบการ flag ค่า churn score เป็น must save แล้วก็ แสดงว่าลูกค้าท่านนี้ AIS ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
อืม
และเน้นที่จะดูแลเพิ่มเติมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ต้องการให้ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ย port out หน้าที่ของพวกเราทุกคนก็คือ ต้องคอย offering หรือ treatment ดูแลลูกค้าอย่างเหมาะสมและพึงพอใจมากที่สุดครับ
ใช่เลยค่ะพี่ทันแล้วก็พี่ปัทวีนะยังไงเดี๋ยวพัชชาขอขยายความนิดนึงคำว่า offering เนี่ยตรงเนี้ยจะหมายถึงการเสนอหรือเป็นแคมเปญที่เราเสนอให้กับลูกค้าและก็อยากให้ลูกค้าเนี่ย พึงพอใจ ส่วนอีกคำหนึ่งจะเป็นคำว่า treatment treatment เนี่ยจะเป็นการที่เราให้ลูกค้าเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเลยเพื่อที่จะให้ลูกค้าพึงพอใจเช่นกัน แล้วก็อยากเป็นลูกค้าของเราเนี่ยตลอดไปเลย
อ
อื
ื
ม
ม
อ้าวละครยังไม่จบอันนี้ตัวจริงยังไม่แสดงตัวเลย ปัทวีอูดเนี่ยมันตัวปลอมนะ
จริงเหรอ นี่คุณหลอกผมมาตั้งนานแล้วเนี่ย แต่ผมชอบอู๊ดมากกว่า
พัชชา
ใจฉันมันคิดเกินกว่าที่
สวัสดีค่ะสำหรับคำศัพท์ที่ได้จากละครวันนี้คือ churn score churn score หมายถึง ค่าที่แสดงว่าลูกค้ามีโอกาส port out ออกจาก AIS สูงหรือต่ำ ซึ่งต้องใช้ควบคู่ไปกับ must save เพื่อนำไปสู่การนำเสนอ offering และ treatment ลูกค้าอย่างเหมาะสม offering offering หมายถึง ข้อเสนอหรือแคมเปญ ที่เสนอให้ลูกค้าพอใจ และอยากเป็นลูกค้าของเราค่ะ treatment treatment หมายถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราให้บริการและดูแลลูกค้า ให้ลูกค้ารู้สึกพึงพอใจ และอยากเป็นลูกค้าของเราค่ะ Courtesy Service Courtesy Service หมายถึง การดูแลสารทุกข์สุขดิบให้กับลูกค้า สำหรับคำศัพท์วันนี้มี 4 คำ ก็อย่าลืมไปจำมาด้วยนะคะ อาทิตย์หน้าพบกับครูลอล่าได้ใหม่ วันนี้สวัสดีค่ะ
คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอถ้าทางมันคงจะพลารักเธอหมดใจ